สวัสดีครับพบกับผมวูดดี้อีซูซุครับวันนี้นะครับผมอยู่ที่อีซูซุหนองบัวลำพูครับ นะครับในยุคที่นะครับโควิดกลับมาอีกครั้งในระลอกที่3นะฮะหลายท่านกังวลเรื่องออกรถนะครับหลายท่านกังวลเรื่องเศรษฐกิจจะดีไม่ดียังไงก็แล้วแต่นะครับในส่วนที่คนที่อยากจะใช้รถนะฮะก็ยังจะต้องใช้อยู่เหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของระบบขนส่งนะครับส่งพัสดุอะไรก็แล้วแต่ก็ยังอยากจะใช้รถอยู่นะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับตัวนี้นะครับขออนุญาตถอดแมสนะฮะผมจะมาแนะนำตัวนี้ครับเป็น Isuzu นะครับ cab 4นะครับตัวเริ่มต้นตัว S แหละนะฮะแต่วันนี้นะครับผมจะแนะนำในส่วนของนะฮะชุดแต่งของมันนะฮะโดนใจวัยรุ่นนะครับโดนใจวัยรุ่นอย่างมากนะครับไปดูว่ามีอะไรบ้างครับ ครับผมเริ่มจากตรงนี้กันเลยนะครับเป็นสเกิร์ตหน้านะครับเป็นสเกิร์ตหน้าตัวนี้นะครับสเกิร์ตสวยงามทีเดียวนะครับคาดเส้นด้วยแถบแดงนะครับแล้วก็นะฮะมีตรงนี้ด้วยนะครับกระจังหน้ามีแถบแดงให้อีกอันนึงนะฮะส่วนหนึ่งของล้อแม็กครับผมนะครับล้อแม็กเวลอย่างดีนะครับขนาดขอบ 18 นะขอบยางซีรีส์อย่างสวยเลยโดนใจวัยรุ่นแน่นอนนะฮะสเกิร์ตข้างครับสเกิร์ตด้านข้างนะครับดูสเกิร์ตด้านข้างนะครับ เห็นไหม นะครับสเกิร์ตด้านข้างยาวไปเลยนะครับแถบแดงนะครับขอบดำให้อย่างงามเลยทีเดียวนะครับสวยไหมฮะ โดนใจเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เป็นนะครับ ครอบ ไฟเบรกด้านหลังนะครับบน หลังคา นะครับสเกิร์ตด้านหลังนะครับ มาด้านนี้ นะครับสวยงามเลยทีเดียวนะครับ ในยุคที่นะครับโควิดนะครับเข้ามาเป็นสีแดงทั่วประเทศไทยเลยนะครับใครที่ต้องใช้รถก็จำเป็นที่ต้องใช้นะครับแล้วก็มั่นใจได้ว่าอีซูซุหนองบัวลำพูนะครับเราบริการท่านนะครับถึงที่นะครับท่านอยู่ที่ไหนเราไปที่นั่นแหละไปหาถึงบ้านเลยนะครับไปหาถึงที่ทำงานไปหาถึงที่นะครับติดต่อมาได้ที่ 0980163220 กับ Woody Isuzu ครับผมขอบคุณมากครับ